นิ้วหยดยางครับ มื้อนี้ใส่แต่นิ้วหยดยางครับ
ว้าว
ไอ้พวกเหี่ยวมาอย่างหลายแท้ อยู่ครับ อยู่ อันนี้ก็อยู่ครับ โอ้ ปลามีแต่รุ่นนี้แล้วครับผม ว้าว ขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวนึง ไต่งามอยู่ครับ ได้การอยู่ นั่นนี่ครับ ก็ลองตีเบิ่งครับผม มันเป็นหญ้าครับ ผมว่าแล้วมันเอาออกมาจากหญ้าแล้วล่ะมากัด กับนิ้วหยดยางครับผม
โอเค
ผมใส่นิ้วหยดยางตัวเดียวเลยครับมื้อนี้
Nope.
นี่สีแดงครับ บ่ได้เปลี่ยนเหยื่ออย่างอื่นเลยครับ ปลาขึ้นหลายครับ แล้วก็น้ำมันแห้งครับพวกนี้ น้ำแห้งอะ เน้นใส่เหยื่อยางครับ แอคชั่นเบาๆ ใบสปิน ใบหลิว ตีน้ำเอิ้นปลาดังๆ เนี่ยครับ
ว้าว
ม่วนๆ ได้การเลยครับผม เต็มคำกับนิ้วหยดยางครับผม สุดยอดครับ